มาดูท่อนโซโล่ intro ครับ เพลงนี้อยู่ใน key G minor ครับ ตอนแรกจะขึ้นคล้ายๆเหมือนหมอลำนะครับ โดยที่เรากระทาบสาย1สาย2ช่องที่3ก็จะดีดสาย1ช่องที่3ครับรัว 2ขึ้นมาสาย2ช่องที่6ลงไปสาย1ช่องที่3นี่เป็น1ชุดครับ สาย2 6ขึ้นมาสาย2ช่องที่3ลงไปสาย1ช่องที่3แล้วก็มาสาย2ช่อง6อันนี้เป็น1ชุดจะเล่นอยู่4ชุดนะครับ แรกติดนำก่อน เหมือนเดิมช่องที่3สาย2ช่องที่3สาย2ช่องที่6ลงไปสาย1ช่องที่3สาย2ช่องที่3สาย1ช่องที่3สาย2ช่องที่6พอครบ4ชุดเพื่อเป็นมาคาสาย1ช่องที่3แล้วขึ้นมาสาย2ช่องที่3 2ครั้ง มาสาย1ช่องที่6 5 3สาย2ช่องที่6ลงไปสาย1ช่องที่3ขึ้นมาสาย3ช่องที่5 2ครั้ง ลงไปสาย2ช่องที่3 6สาย1ช่องที่3สาย2ช่องที่3ไปเริ่มใหม่ สาย1ช่องที่6 5 3สาย2ช่องที่6สาย1ช่องที่3สาย3ช่องที่5 2ครั้ง สาย2ช่องที่3 6สาย1ช่องที่3แล้วก็มาสาย2ช่องที่6สไลด์มา8 ครับมาดูท่อนโซโล่กลางครับ โซโล่กลางก็สาย1ช่องที่3เหมือนเดิมดีด3ครั้ง ขึ้นมาสาย2ช่องที่3ลงมาสาย1ช่องที่5ดันเครื่องเสียง แล้ว pull off มา3สาย2ช่องที่6จากนั้นมาดันสาย2ช่องที่6 1เสียง คลายลงมา pull off มา4ขึ้นมาสาย3ช่องที่5จากนั้นมาช่องที่7พอดันมาใส่พอมาอยู่สาย3ช่องที่5มาช่องที่7 pull off มา5 2ช่องที่3ขึ้นมาสาย4ช่องที่3สไลด์จากช่องที่3มา5ช่องที่3ต่อไปนะครับขึ้นมาสาย5ช่องที่5ลงไปสาย4ช่องที่3สาย3ช่องที่3สาย2ช่องที่3 4 6สไลด์จาก ช่องที่6มา8ขึ้นมาสาย3ช่องที่7จากนั้น มาช่องที่8 10 11 13 15 4 2ครั้ง ลงมาสาย1ช่องที่13สาย2ช่องที่15จากนั้นมาสาย1สไลด์มาสาย1ครับสไลด์มาช่องที่1สไลด์มาช่องที่3ขึ้นมาสาย2ช่องที่3สองครั้ง จากนั้นก็มีเสียงร้องเข้ามาแทรกขั้นกลาง ครับ จากนั้นก็ ดีดสาย2กับสาย1ครับดีดสาย2ช่องที่3จากนั้นสไลด์มาช่องที่15แล้วก็สไลด์มาช่องที่ นี่20 15ก่อนนะ5 20ถอยมาช่องที่ สาย3ช่องที่5 จากนั้นก็มีร้องขั้นครับร้องขั้นก่อนแล้วก็จากนั้นเราก็ ใช้นิ้ว มาสาย2สไลด์มาถึงถอยหลังมาช่องที่11แล้วก็มาช่องที่20มาสาย3ช่องที่12จากนั้นเราก็สไลด์สาย2ครับมาช่องที่20ถอยมาช่องที่7สาย3ขณะนี้ หมดแล้วแต่ก็เป็นร้องแทรกยาวนิดหนึ่ง ก็จะมาเหมือนตอนท่อน intro ดีดสายหนึ่งช่องที่3ก่อน1ครั้งแล้วก็3ครั้ง สาย2ช่องที่6ลงมาสาย1ช่องที่3ขึ้นมาสาย2ช่องที่3นะ ก็มาสาย1ช่องที่3จากนั้นขึ้นมาสาย2ช่องที่3 hammer on มาช่อง6 3ช่อง6ให้สาย2มาสาย1ช่อง3เป็นสายนี้ on มาเลยเนี่ย สาย2ช่องที่3 6สาย1ช่องที่3โอเคนะครับ